สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2567 ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะเน้นอิทธิพลจากดวงดาวที่ส่งผลกระทบต่อตัวคุณค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้แม้ว่าจะมีดาวที่ได้ทำการโคจรยกย้ายเพียง2ดวงคือดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์แต่อิทธิพลของดาวอื่นๆที่ยังส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีก็ยังคงอยู่ค่ะเรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านในแต่ละมุมกันเลยนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายนของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2567 ของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีย้ายออกจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูนะคะ ที่ต้องพูดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของชาวธนูก็เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้ดาวพระศุกร์เคยสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกร่วมกันกับดาวพระพุธค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระพุธนั้นเป็นดาวคู่ธาตุน้ำโคจรมาร่วมกันย่อมส่งอิทธิพลดีๆและไม่พอเท่านั้นทำมุมเล็งไปยังดาวพระพฤหัสบดีค่ะ ดาวสามดวงนี้ตามหลักโหราศาสตร์ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่มีความพิเศษ ดาวพุธดาวพระพฤหัสดาวพระศุกร์ทำมุมเล็งกันเอื้อผลประโยชน์ดีๆต่อเจ้าชะตาในแง่มุมของการเงินการงานและโชคลาภค่ะ แต่ในระยะเดือนพฤศจิกายนนี้นับตั้งแต่ 9 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์นะคะได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากการเล็งกันกับดาวพระพฤหัสแล้วและออกจากการโคจรร่วมกันกับดาวพระพุธแล้วดังนั้นวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงจึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะพิจารณาโดยภาพรวมนะคะ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนอริ ได้ทำการโคจรย้ายออกจากราศีพิจิกคือเรือนวินาศเข้าสู่ราศีธนูคือเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดนั้นได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งค่ะคือเป็นมหาจักร มหาจักรหมายถึงการต่อสู้บุกบ่าฝ่าฟันเพื่อที่จะนำมาซึ่งชัยชนะและความสำเร็จ มหาจักรหมายถึงความยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ ดาวลาภะดาวอริของชาวธนูโคจรมาสถิตทับเนื้อทับตัวและได้ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นมหาจักร คุณจะเจอกับการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงคุณจะเจอกับจุดหักเหในชีวิตของคุณค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตรงนี้ มันย่อมมีความเหนื่อยยากลำบากและมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะแต่สุดท้ายก็เชื่อว่าจะนำพาความยิ่งใหญ่และความสำเร็จมาสู่ตัวคุณเพราะดาวพระศุกร์เป็นมหาจักรมหาจักรหมายถึงการเหนื่อยก่อนต้องออกแรงต้องออกเหงื่อต้องลงทุนต้องเต็มที่ต้องพยายามค่ะ แล้วจะสำเร็จในภายหลัง ก็จะเป็นเช่นนั้นนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ในช่วงที่ดาวลาภะมาทับเนื้อทับตัวมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตการเงินการทองคล่องตัวบางคนทำธุรกิจอาจจะได้ออเดอร์ใหญ่ๆมาก็ได้ แต่ก่อนที่คุณจะได้มานะคะอาจจะมีการแข่งขันมีการประมูลงานหรือมีการต่อสู้อะไรบางอย่างก่อนที่จะได้รับมาไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ได้รับเข้ามาเลยนะคะ อย่างไรก็ตามข้อดีของชาวลัคนาราศีตุลนั่นก็คือ การเงินการทองของคุณจะคล่องตัวค่ะ มีเกณฑ์หาเงินได้มากขึ้น การค้าการขายเป็นไปอย่างคล่องตัวใครที่ทำธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคจะมีจังหวะที่ดีเป็นอย่างมากค่ะในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้ามาทับลัคนาราศีเกิด ยิ่งได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรแบบนี้ด้วยแล้วนะคะความเข้มแข็งของดาวพระศุกร์ยิ่งมากขึ้นค่ะ ชาวธนูท่านใดที่ทำธุรกิจการค้าการขายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ช่วงนี้มุ่งเดินหน้าผลักดันธุรกิจของตัวเองได้เลยนะคะทำการตลาดได้เลยค่ะจังหวะดีๆมันมีเข้ามาแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยเมื่อโคจรเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดและเป็นมหาจักรนี้คุณอาจจะเจอกับคู่แข่งที่มีความสมน้ำสมเนื้อค่ะ อาจจะเป็นคู่แข่งที่มีฝีมือพอๆกันกับคุณหรือเป็นคู่แข่งที่คุณเกรงขามลักษณะนี้เป็นต้น ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอย่างที่บอกไปมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆต้องเหนื่อยกันหน่อยออกแรงกันหน่อยค่ะแต่เรื่องราวของความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลตัวคุณเช่นกัน สำหรับชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาช่วงนี้ต้องระมัดระวังสักหน่อยนะคะเพราะว่าดาวพระพุธยังโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาการคอมเมนต์การวิพากษ์วิจารณ์การพูดถึงคนอื่นในทิศทางที่ไม่ดีหลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงค่ะ และการพูดข้อมูลที่เป็นเท็จนั้นไม่ควรเลยนะคะความเสียหายก็จะมีตามมามีผลกระทบต่อตัวคุณในอนาคตได้ และดาวพระพุธถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะค่ะเมื่อโคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนวินาศการงานบางอย่างมันอาจจะล่าช้าหรือไม่ราบรื่นอย่างที่ใจคุณหวังต้องใจเย็นๆนะคะอะไรที่คุณคิดพิจารณาแล้วมันควรจะยุบควรจะยกเลิกหรือควรจะตัดทิ้งออกไปก็ควรที่จะรีบทำในช่วงนี้ค่ะ เป็นจังหวะที่เหมาะทีเดียวนะคะในการที่จะวิเคราะห์พิจารณางานที่ตัวเองทำอะไรเป็นข้อดีข้อเสียของสิ่งที่คุณเคยทำมาอย่าปล่อยโอกาสนี้ให้เปล่าประโยชน์นะคะ ในแง่มุมของความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันเพราะดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเมื่อสถิตอยู่ในเรือนวินาศอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่รักเกิดความไม่ไว้อกไม่ไว้ใจกันค่ะ หรืออาจจะมีประเด็นบางประเด็นที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสั่นคลอน พยายามประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้ด้วยนะคะ ดาวอีกดวงหนึ่งที่มีผลต่อดวงชะตาของคุณ และได้ทำการโคจรยกย้ายในเดือนพฤศจิกายนนี้ นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของดวงชะตา ดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 16 พฤศจิกายน ย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกค่ะ นั่นก็คือทำการยกย้ายจากเรือนลาภะเข้าสู่เรือนวินาศชาวลัคนาราศีธนูคะในระยะปักแรกของเดือนพฤศจิกายน ดาวพระอาทิตย์ยังโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ การเงินการทองชื่อเสียงความสำเร็จยังเป็นไปด้วยดีค่ะ แต่ดาวพระอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นนิจซึ่งมีความต่ำต้อยด้อยค่า ไม่ต่อเนื่องไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นลาภผลหรือชื่อเสียงที่คุณได้รับมามันอาจจะอยู่กับคุณไม่นาน เป็นจังหวะที่ฉาบฉวยเท่านั้นนะคะ พอเข้าสู่วันที่ 16 พฤศจิกายนดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก มาอยู่ในเรือนวินาศอย่างที่สมัยได้บอกไป ชาวธนูจะต้องพึงระมัดระวังเรื่องเครดิตความน่าเชื่อถือ การถูกแทงข้างหลัง การถูกคนคดโกง โดยเฉพาะคนที่คุณไว้ใจค่ะ คนรอบข้างคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว เขาอาจจะไม่ได้หวังดีต่อตัวคุณก็ได้ ไม่ควรที่จะเชื่อใจใครง่ายๆนะคะบางทีเราเห็นคนที่พูดจาดีแต่งตัวดีเข้ามาติดต่อประสานงานกับเราเราก็หลงเชื่อเขา เราต้องดูเขาให้ดีๆ ดูเขาให้นานๆค่ะ ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในเรือนวินาศนี้ยังมีข้อดีอยู่นะคะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์มาเจอกันกับดาวพระพุธ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธถือเป็นดาวนักปราชญ์ค่ะ ดาวแห่งปฏิภาณไหวพริบ ดาวแห่งการแก้ไขปัญหา เมื่อมีปัญหาหรือเรื่องราวทุกข์ร้อนใจสมัยเชื่อว่าชาวลัคนาราศีธนูจะผ่านพ้นไปได้ง่าย ด้วยการที่คุณจะมีความฉลาดเฉลียวค่ะ สามารถที่จะรับมือหรือแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี เจอเรื่องราวทุกข์ร้อนใจใดมานะคะ สติปัญญาของคุณจะรวดเร็วค่ะ คิดอ่านเขียนออกได้อย่างดี รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร รู้ว่าจะต้องรับมืออย่างไร และยิ่งไปกว่านั้นดาวพระอาทิตย์ที่สถิตอยู่ในเรือนวินาศนี้ยังทำมุมเล็งไปยังดาวพระพฤหัส ซึ่งดาวพระพฤหัสและดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ดังคำกลอนที่ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะ ดาวพระพฤหัสคือดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนู ในขณะนี้โคจรวิปริตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตา ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา ดาวใหญ่ทั้งสองดวงทำมุมเล็งกันนะคะ ให้ระมัดระวังคู่อริศัตรูเก่าๆที่จะเข้ามาเล่นงานคุณ หรือต้องเจอกับคู่แข่งหน้าเดิมๆคนซ้ำๆที่เคยแข่งขันกันแล้วที่เคยเปรียบเทียบกันแล้ว ต้องมาเป็นคู่เปรียบเทียบกันอีก หรือไม่เช่นนั้นนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนู มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไกลค่ะ มีเกณฑ์ได้ติดต่อกับต่างประเทศชาวต่างชาติ หรือคนที่ใช้ภาษาคนละภาษากับคุณ ถ้าเป็นงานในลักษณะนี้นะคะ ก็จะมีมุมที่ดีเข้ามา รวมไปถึงงานออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ได้ทำเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือชาวต่างชาติ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ เพราะมันอาจจะมีปัญหาหลายๆอย่างที่เข้ามารุมเร้าตัวคุณพร้อมๆกัน ต้องรับมือต้องจัดการกับหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมๆกัน จนเกิดอาการหัวหมุนได้เลยทีเดียวนะคะ ปัญหาที่1ยังไม่จบปัญหาที่2ก็เข้ามาแล้ว แต่ข่าวดีของชาวธนูคือคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ จะมีคนที่มีอำนาจเป็นคนที่มีสี มีขั้น มีตำแหน่ง เข้ามาให้การ support ชาวธนูเป็นอย่างดี ซึ่งดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะ ที่ทำมุมเล็งไปยังดาวพระพฤหัส จะเกื้อหนุนทำให้ตัวคุณเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์ การวางเนื้อวางตัวของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ วางเนื้อวางตัวให้ดีให้ถูกกาลเทศะ มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อย จะทำให้ผู้คนนั้นเมตตารักใคร่และเอ็นดูค่ะ ดาวพระอาทิตย์นอกจากจะเล็งไปยังดาวพระพฤหัสแล้วยังทำมุมเล็งไปยังดาวมฤตยูด้วย เพราะดาวพระพฤหัสและดาวมฤตยูก็โคจรร่วมกันอยู่ที่ราศีพฤษภ อาทิตย์และมฤตยูไม่ถูกกันนะคะ เมื่อเล็งกันคุณต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพค่ะ การผ่าตัดผ่าเจาะเรื่องราวของสายตา ระบบโลหิต ระบบประสาท ระบบความดันต่างๆของร่างกาย ดูให้ดีนะคะ ไม่ควรประมาทในเรื่องของสุขภาพค่ะ ดาวอีกดวงหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อดวงชะตาของชาวธนูนั่นก็คือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ดาวพระอังคารในขณะนี้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา สมัยก็ต้องบอกชาวธนูไว้ก่อนเลยนะคะ การที่คุณจะริเริ่มสิ่งใหม่หรือลงทุนอะไรโดยที่ใช้เงินจำนวนมาก ยังไม่เหมาะไม่ควรในช่วงนี้ค่ะ พยายามประคับประคองงานเดิมที่คุณทำไปก่อน เพราะดาวพระอังคารยังอยู่ในเรือนเสียคือเรือนมรณะ และอยู่ในตำแหน่งที่โคจรวิปริตผิดเพี้ยนด้วย หลายๆ คนอารมณ์ไม่นิ่งค่ะ อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลง บางคนอาจจะถูกหลอกถูกโกงก็ได้ในแง่มุมของผลประโยชน์ ดาวพระอังคารนะคะ โคจรสถิตอยู่ในเรือนมรณะครั้งนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงาน หรือการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับผู้คน รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักด้วย ถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงานคุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ใหม่ๆ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่คุณไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคย หรือถ้าเป็นในแง่มุมของผู้คนนะคะ เพื่อนร่วมงานออกไป เพื่อนร่วมงานคนใหม่เข้ามา ถ้าคุณเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการเป็นเจ้านาย อาจจะได้ลูกน้องคนใหม่ๆเข้ามาร่วมงาน และคนเก่าๆลาออกไปวนเวียนกันเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นในแง่ของความรักความสัมพันธ์ ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ พยายามประคับประคองกันไปก่อน ศึกษาดูใจกันไปก่อน โดยเฉพาะคนที่กำลังเริ่มสานสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบตกลงปลงใจ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามกาลเวลา สำหรับดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวธนู ในระยะเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ทิศทางการโคจรของดาวพระเสาร์จะเริ่มดีขึ้นค่ะ จากที่โคจรวิปริตถอยหลังก็จะเริ่มโคจรหยุดนิ่งอยู่กับที่ และหลังจากนั้นไม่นานก็จะเริ่มโคจรเดินหน้าเป็นปกติค่ะ เป็นการเดินหน้าอย่างช้าๆค่อยๆเดินหน้านะคะ นั่นหมายความว่าการเงินการทองของชาวธนูจะมีกะเกณฑ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น จะเริ่มเห็นช่องทางในการหาเงินหารายได้ ก่อนหน้านี้มีรายจ่ายเยอะช่วงนี้รายจ่ายก็จะน้อยลงค่ะ กระแสของการเงินที่ไหลเข้ามาจะมากกว่ากระแสของการเงินที่ไหลออกไปทำให้ชาวธนูมีเงินเก็บมีเงินออมนะคะ เป็นสัญญาณดีๆอย่างมากในด้านการเงินการทองของตัวคุณ เรื่องราวทุกเรื่องปัญหาทุกปัญหาที่เข้ามากล้ำกรายตัวคุณนะคะ ถ้าชาวธนูมีการคิดมีการวางแผนได้ดีและรอบคอบแล้ว อุปสรรคปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณจะมีไอเดียมีความรู้มีความสามารถ และมีปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอน เพราะดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวธนูถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็ง ชาวธนูจะได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลค่ะ ขอให้คุณคิดดีทำดีประพฤติดี มีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้าง หมั่นทำบุญทำทาน หมั่นรู้จักการแบ่งปัน แล้วก็หมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวธนูประสบกับความสำเร็จค่ะ ท่านใดที่เป็นชาวธนูและเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ขอให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆ เข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณมีโชคมีลาภมีความสำเร็จสมดังใจปรารถนาค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ